ความดันโลหิตสูงกับโครงสร้างร่างกาย ความดันโลหิตขึ้นกับสภาพของเส้นเลือดแดง ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เส้นเลือดแดงจะร้อยไปตามโครงสร้างร่างกาย ดังนั้นหากโครงสร้างของร่างกายบิดเบี้ยว ส่งผลให้เส้นเลือดบิดเบี้ยวตามไปด้วย ทำให้แรงต้านหรือ ที พี อาร์ ในหลอดเลือดสูงขึ้น เมื่อแรงต้านมากขึ้น เหมือนเวลาที่เราบีบหรือบิดสายยางน้ำหัวใจก็ต้องบีบตัวแรงขึ้น เพื่อให้มีแรงส่งมากขึ้น ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ทุกครั้งที่หัวใจบีบเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกาย จะมีแรงไปกระทบกับผนังหลอดเลือด แรงดันที่สูงขึ้นจากภาวะความดันโลหิตสูง ทำให้ผนังหลอดเลือดแดงหนาและแข็งตัว ขาดความยืดหยุ่น มีการเร่งการเกาะตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือด ทั้งหมดทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงตีบอาจจะเฉพาะที่หรือทั่วร่างกาย เกิดการอุดตันของหลอดเลือด หลอดเลือดแดงโป่งพองและแตกได้ง่าย หากรุนแรงหรือเกิดในจุดสำคัญทำให้เสียชีวิตได้ เซลฟี่กับ Heal ตรวจสมดุลโครงสร้างวิเคราะห์ความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง